สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจั่งใดกันเนาะจ้าสำบายดีกันบ่มื้อนี้เฮามาต่อกันภาค3เด้อจ้าภาค3นี่เด้อจ้าก็ยังคงเรื่องของครอบครัวข่อยอยู่เนาะ จะได้รู้กันไปเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่นามสกุลเดียวนำกันที่เป็นพี่น้อง สายเลือดเดียวกันสิได้ฮู้เนาะสิได้บ่มีคำถามถามมาอีกเด้อค่ะสิได้รู้กันไปว่าเป็นหยังข่อยคือเงียบกับครอบครัวข่อยเป็นหยังข่อยคือตัดปัญหาทั้งพี่ทั้งน้องข่อยตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเฮามาฟังกันต่อเด้อจ้ะภาค3นี่นะมันสิเข้มข้นกว่าเดิมนะมันสิยิ่งกว่าน้ำเน่านะคะ นะผู้ใดบ่เจอคือข่อยเนี่ย บ่มีทางรู้หัวอกข่อยดอกว่า ข่อยนี่เจ็บแค่ใดนะ ข่อยนี่โดนมาแค่ใด หลังจากที่ข่อยตัดปัญหาน้องข่อยอะ มันก็มาหาข่อยอีกรอบนึงรอบที่ว่าข่อยเนี่ย คบกับผัวปัจจุบันข่อยแล้ว มาหาข่อย ข่อยก็ให้เงินข่อยก็ส่งเงินให้พาไปกินให้เงิน แล้วแถมมันยังเอากางเกงข่อยไปอีกกางเกงรีวายข่อย นะข่อยยังจำบ่ลืมนะถ้ามึงเข้ามาเบิ่งอ่ะมึงเอากางเกงรีวายกูไปฮะ ไอ้มึงด่ากูจังใดมึงนินทากูไว้จังใดมึงดูถูกกูไว้จังใดมึงก็ยังมาเอาทรัพย์สินของกูไป นะ รถบ่เคยเครียดนะรถบ่เคยอันนี้ให้นะแต่รถจำอยู่ในใจนะ รถให้อภัยถามว่ารถให้อภัยบ่รถให้อภัยแต่รถเจ็บแล้วจำ นะ กับพี่กับน้องผู้ใดก็แล้วแต่นะคะคิดเอาก็แล้วกันว่ารถเจ็บแล้วจำกับพี่กับน้องเราผู้อื่นน่ะ <laughs> เราผู้อื่นน่ะรถสิเป็นจังใดนะคะแต่ว่ารถบ่ค่อยเว้ารถบ่ค่อยปากรถสิมองซื่อๆแล้วรถสิคิด แล้วรถสิคุยบ่คุยแค่นั้นแหละนะคะ หลังจากนั้น ผู้ น้องผู้นี้ ขอเงินข่อยบ่ได้ 30,000 ข่อยบ่ให้ข่อยบล็อก แล้วข่อยก็บอกพี่สาวว่ากูบ่ให้อ่ะพี่สาวก็ยังเครียดให้น้องผู้น้อยอยู่ว่าน้องผู้น้อยเนี่ยนินทาน้องผู้น้อยนี่ด่าจังซั่นจังซี้อ่ะค่ะมาระบายให้ข่อยฟังข่อยก็เลยบอกว่ามันก็เป็นแบบนั้นแหละมึงยังบ่รู้ติ หลังจากนั้นก็มานินทาน้องผู้ที่4ผู้ที่5ข่อยเป็นผู้ที่4มานินทาน้องผู้ที่5ให้ข่อยฟังว่าเนี่ยมันมีปัญหากันจังซั่นจังซี้ไอ้เป็นหยังไอ้ มันก็จังมาหาแต่กูแท้มันก็จังมาขอเงินแต่กูแท้ซื้อนมให้หลานจังซั่นจังซี้มันก็จังมาโบยหาแต่กูแท้ก็เลยบอกว่ามึงบ่แม่นติที่ติดต่อผัวให้มันน่ะถ้ามึงบ่ติดต่อผัวให้มันน่ะ มันก็บ่ได้กับผู้นี้ชีวิตมันก็บ่เป็นแบบนี้มันเว้ากับกูแบบนี้ ข่อยก็เว้าไปแบบนี้ที่มันเว้ากับข่อยแบบนี้ข่อยก็เว้าไปแบบนี้บอกปัญหาของพวกมึงมึงตัดสินกันเอาเองกูมาอยู่นี่แล้วกูบ่สนใจปัญหาไผปัญหามัน พวกมึงบ่สามารถแก้ปัญหาของกูได้ กูบ่สามารถแก้ปัญหาของพวกมึงได้เข้าใจบ่ตอนที่กูไปอยู่กับมันน่ะมันเลิกกับผัวมันแทนที่มันสิหยุดแทนที่มันสิไปเฮ็ดงานมันบ่ไปเฮ็ดงานกูไปเฮ็ดงานผู้เดียว กูไปเฮ็ด โรสไปเฮ็ดงานนาฬิกาไซโก้เด้อค่ะ บริษัทนาฬิกาไซโก้นะ แล้วทีเนี้ยโรสชวนมันไปเฮ็ด ส่วนสูงมันบ่ได้นะ เขาเอาส่วนสูงนำเด้อจ้ะ บริษัทนี่เนาะ ส่วนสูงมันบ่ได้ ก็บอกว่ามึงก็ไปเฮ็ดงานหม้องอื่น ไปสมัครงานหม้องอื่น มันบ่ไป มันเลือกที่จะไปหาเอื้อย เพราะว่าเอื้อยมีผู้ชายที่มันมักอยู่หม้องนั้น มันเลือกที่จะไปหม้องนั้น ผู้แม่นี่ก็เล่าให้ข้อยฟังว่าน้องคนที่ห้านี่เป็นจั่งใส ข้อยก็รู้จากแม่ข้อย แล้วข้อยก็รู้จากพี่สาวข้อย เว้าทำนองเหมือนกันเป๊ะ แต่มันบ่ยอมรับตรงนั้น ก็ซ่างมันนะคะ ก็เรื่องของมัน แล้วทีเนี้ย ก็น้องผู้คนที่ห้าเนี่ย เพิ่นได้โทรมาขอยืมเงินข้อยนะ ข้อยก็เลยเหลือโตน ข้อยก็เลยส่งไปให้ ก็เลยบอกว่ามีตอนใดก็ค่อยเอามาคืน ตรงนี้ นางก็โพสต์แบบ กุ้มสารพัดนะคะ เรื่องเงินเรื่องทอง ข้อยก็เลยตัดปัญหาว่า คันซั้นน่ะ เงินที่ให้ยืมไปอะ ก็เอาไปซะ ให้หลานซะ แล้วไอ้เงิน ไอ้200อะน่ะ เอาไปจ่ายค่าหวยให้พี่ได้บ่ กับพี่สาวคนใหญ่ แล้วก็ให้มันจบไป แล้วไอ้ที่เหลือ 2,000 หรือ 3,000 กว่า หนูเอาไปซะ ให้หลานไป พี่บ่เอาคืน ข้อยจะใช้พี่น้องก็ซ่างทางไทย ข้อยบ่เคยใช้พี่น้องข้อยฟรี ข้อยจ้างพี่น้องข้อยตลอด ไปถามมันเบิ่งโลดว่าอันใดข้อยใช้ฟรีแหน่ ข้อยจ้างเงินตลอด ข้อยให้เงินตลอด มีอันใดแหน่ที่ข้อยนิ่งดูดาย ถ้าข้อยอยู่ประเทศไทย ข้อยบ่เคยนิ่งดูดายนะ ข้อยให้เงินตลอด ถ้ามันขอมาข้อยก็ให้ ถ้ามีข้อยก็ให้ ถ้าบ่มีข้อยก็บอกว่าบ่มี แต่มันบ่เชื่อข้อยดอกว่าบ่มี มันคิดว่าข้อยมีเงินตลอด ตัวเนี้ยแหละปัญหานะคะ เรื่องเงิน พี่น้องข้อยอะ เงินสิเป็นที่หนึ่งนะคะ เงินสิเป็นที่หนึ่ง ความฮักของพี่น้องเนี่ยสิบ่ค่อยมี สิมีแต่อิจฉากัน มีแต่แนวนี้นะคะ ข้อยแบบฮักพี่น้องข้อยซุคน ฮักแม่ข้อยซุคน แม้กระทั่งพ่อเลี้ยงข้อยก็ฮัก แต่ข้อยบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาคือคอยแบบว่าข้อยนี่อิจฉาเขา ตรงนี้อิจฉาแหน่ อิจฉาแหน่ ข้อยบ่เคยอิจฉา ถ้าข้อยอิจฉาน่ะ ข้อยบ่ไปเฮ็ดบ้านให้พวกเพิ่นได้อยู่ดอกนะ เงินที่ข้อยให้ยืมไปอะ ข้อยบ่ให้พวกมันไปดอก ข้อยสิเก็บเอาทุกบาททุกสตางค์ เอาดอกคืนนำ ถ้าข้อยอิจฉาน่ะ ถ้าข้อยเห็นแก่ตัวน่ะ ข้อยให้เงินไปอะ ข้อยบ่เคยได้ดอกคืน บ่เคยได้แม้เงินข้อยคืน เนี่ยเหรอคำว่าอิจฉา เนี่ยเหรอ ว่าข้อยอิจฉาพี่น้อง มีแต่ตอแหลใส่กัน พี่น้องก็ซ่างนะคะ มีแต่ตอแหลใส่กันบ่ว่าน้องคนน้อยบ่ว่าแม่เจ้าของบ่ว่าอ้ายบ่ว่าเอื้อย นั่งตอแหลใส่กันนะคะพอเจอหน้ากันโอ้บ่รู้ว่าฉันเว้าอิหยังแหน่ คือจั่งบ่มีอิหยังเกิดขึ้น ข้อยก็งึดหลายนะคะข้อยก็งึดหลายถ้าข้อยเว้าออกมาปุ๊บเห็นว่ากูบ่ได้เว้ากูบ่ได้เว้า ปัดกันไปปัดกันมานะคะ ถ้ามื้อใดโรสอาละวาดอะมื้อนั้นน่ะบ้านแตกได้รู้ความจริงว่าผู้ใดตอแหลกันบ้างแน่นะคะเรื่องของคนในบ้านนะคะตัวเนี้ย พอแบบว่า พี่สาวโรสให้แบบว่าเฮ็ดธุระให้แหน่เพราะว่าไอ้จะเอาเงินเข้าทางไทยถ้าเอาเงินเข้าทางไทยนั่นน่ะ สิได้มีเงินกันใช้ ถ้า แบบว่าติดขัดอิหยังจั่งซี้ มาเอาเงินในบัญชีกองกลางคือความคิดของโรสน่ะ โรสให้พี่สาวน่ะ ไปเปิดบัญชีให้โรสแล้วก็มีคนหนึ่งอะเพิ่นมาขายเบอร์มงคลให้โรสโรสก็เลยแบบซื้อเบอร์มงคลเพิ่นไว้แล้วโรสก็ให้พี่สาวน่ะเอาไปจ่ายให้แหน่ เอาไปจ่ายให้แหน่เพิ่นก็เอาไปจ่ายให้ก็จ้างเพิ่นเดะ1,000อะน่ะจ้างมันเอาไปจ่ายให้เอ๊ยจ้างมันเอาไปจ่ายให้อะน่ะเพิ่นก็บอกเออส่งเข้ามาเดี๋ยวสิเอาไปจ่ายให้แต่ก็บ่ได้เอาไปจ่ายให้น้องสาวเอาไปจ่ายให้ข้อยก็ ให้น้องสาวเดะให้เงินน้องสาวนำเดะ ให้เงินน้องสาวรู้สึกว่า ให้ไป 1,000หรือว่าจั่งใดนี่แหละให้โอนเงินให้แหน่นี่แค่โอนเงินนะทุกคน โอนเงินเข้าให้แหน่ก็โอนเงินให้ มันก็บอกว่าเออถ้าส่งมาทางนี้ไอ้ เดี๋ยวสิไปรับให้จั่งซั้นจั่งซี้ก็เลยบอกโอ้บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวส่งไปให้ไอ้เดี๋ยวส่งไปให้ทางน้องเดี๋ยวส่งไปให้ทางไอ้นี่ให้มันไปเอาให้ให้มันจ่ายให้ ก็นั่นก็ปัดปัญหาไป ข้อยก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าเอ้ยมึงมีเงินบ่ส่งมาให้แหน่ข้อยก็เลยส่งไปให้ทางพี่สาว ส่งไปให้ทางพี่สาวให้เอาไปให้แม่แหน่ เงินบ่ถึงแม่จ้า4มื้อแม่โทรมาถามว่าเอ้าเงินไปไสคือจั่งบ่ถึงกูคือจั่งบ่ได้รับก็เลยว่าส่งไปให้ทางเอื้อยแล้วเจ้าก็โทรไปถามกันเอาเองข้อยบ่รู้ ส่งไปส่ำเก่านั่นแหละส่ำนี้เพิ่นก็โทรไปถามทางเอื้อย ทางเอื้อยก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยมึงบอกแม่ได้บ่ว่ากูสิเอาเงินน่ะไปต่อทุนก่อนกูอะ กู้เงินเขามากูสิเอาเงินไปใช้หนี้เขาก่อนบอกมึงไปคุยกันเอาเองบ่ต้องเอามาฝากกูแล้วทีเนี้ย เพิ่นก็ไปคุยกันเอาผู้แม่ก็บอกว่าเออโอเคๆได้ๆหลังจากนั้น เงินไปถึงแม่ข้อย บ่ถึง 9,000 จ้ะทุกคนบ่ถึง 9,000 นะ ให้เงินแม่ข้อยแค่ 4,000 หรือจั่งใดนี่แหละ แล้วแม่ข้อยว่าเออมึงเอาไปโลดเห็นเงินข้อยบ่มีคุณค่าผู้แม่ข้อยก็ช่างเห็นเงินข้อยบ่มีคุณค่า ถ้าแม่นว่าเงินของเพิ่นแม่นบ่ข้อยส่งให้เพิ่นจะต้องเอาทุกบาททุกสตางค์แม่นบ่ เพิ่นจะต้องเอาครบให้หมดทุกบาททุกสตางค์ แต่อันเนี้ย พี่สาวข้อยขอเพิ่นก็ให้เขาเงิน 3-4 พันบ่แม่นน้อยๆเด้อทุกคน แล้วเพิ่นคิดว่าเดี๋ยวกูก็ไปขอมันใหม่เดี๋ยวมันก็ส่งให้กูใหม่ เพิ่นเป็นแนวนี้เด้ หลังจากนั้นเพิ่นได้เงินมันเอาไปเฮ็ดหยัง ซื้อหวย กินหมูกระทะ นะ ข้อยแบบเจ็บใจหลาย แล้วหลังจากนั้น ข้อยก็บอกพี่สาวว่าเฮ้ยมึงเอาจั่งซี้สา เดี๋ยวกูจะส่งเงินให้ แล้วมึงก็เอาไปฝากใส่บัญชี บัญชีเนี่ยขอให้ไปเปิดบัญชีใหม่เป็นบัญชีกองกลาง กูจะส่งเงินเขาให้ แล้วทีเนี้ย ผู้ใดเดือดร้อนผู้ใดมีปัญหาในกลุ่มพี่น้อง กูให้ยืมแต่กูเอาดอก ร้อยละ 5หรือร้อยละ 7หรือร้อยละ 10ฮู้บ่มันว่าจั่งใด มันบอกว่าข้อยเนี่ย งกเข้ม แม้เอาได้แม้กระทั่งกับพี่กับน้อง อันนั้นข้อยก็บ่เป็นหยังข้อยก็หวังอาศัยให้มันน่ะ ส่งเอกสารให้ข้อย ส่ง สมุดบัญชีมาให้ข้อย ส่งสมุดบัญชีมาให้ข้อยบัตร ATM มาให้ข้อย เพื่อสิข้อยสิได้ control ที่ว่ามันสิได้เอาเงินไปใช้กัน แล้ว หลังจากนั้นข้อยก็จ้างมันเดะ จ้างมัน รู้สึกว่า1,000กว่าบาทนี่แหละข้อยจ้างได๋ ข้อยบ่ได้อันนี้ใช้ฟรีๆแล้วหลังจากนั้นมันก็ไปเล่าให้ ซุมแบบ ไอ้ หมู่ฟังว่าเนี่ยเปิดบัญชีให้น้องสิติดคุกบ่จั่งซั้นจั่งซี้ข้อยก็เลยบอกว่าคันซั้นมึงย้านติดคุกมึงก็เอาคืนไป กูบ่อยากมีปัญหากับมึงแล้วกูขี้คร้านรำคาญมึงเว้ามาเป็นอาทิตย์แล้ว ถ้ามึงย้านมีปัญหามึงก็เอาเงินมึงก็เอาบัญชีคืนไป เอาบัญชีมึงคืนไป แล้วมึงบ่ต้องเว้ามาก หลังจากนั้นข้อยพยายามติดต่อมัน ให้มันไปปิดบัญชี แล้วข้อยสิส่งบัญชีให้คืน มันย้านข้อยโอนเงินเข้าบัญชีมันน่ะเป็นแสนเป็นล้าน มันย้านมันโดนตำรวจจับ ข้อยก็เลยว่าคันซั้นมึงก็เอาคืนไป ถ้ามึงบ่เต็มใจที่จะเปิดให้กูมึงไปเปิดให้กูเฮ็ดหยัง มึงก็บอกกูว่ามึงบ่เปิดให้แค่นั้นจบมึงไปเปิดเฮ็ดหยัง เอาคืนไป โรสก็เลยบอกมัน แล้วโรสก็บอกส่งข้อความไป ส่งข้อความไปสามครั้ง โทรไปนำ ฮู้บ่มันเฮ็ดจั่งใด มันตัดสายทิ้ง แล้วมันก็ยกโป้ขึ้นมาอันเดียว ทุกสามครั้งที่ข้อยส่งข้อความไปบอกว่า มึงไปปิดเด้อ ไปปิดบัญชีเองเด้อ ไปปิดได้อยู่ ไปปิดโลด บ่เป็นหยังดอก แล้วเงินน่ะ เงินที่เหลือ เงินที่อยู่ในบัญชีอะ 7,000 8,000 นั่นน่ะ มึงก็เอาโอนเข้าบัญชีน้องคนที่ห้า แค่นั้นมันก็จบ แล้วมึงกับกูก็สิได้บ่มีปัญหากัน ถ้ากูเฮ็ดให้มึงอะลำบากใจ หรือเป็นปัญหาของมึง กูก็ขอโทษเด้อ ยกโป้ขึ้นมาอันเดียว บ่คุยหยังกับข้อยเลย ข้อยพยายามโทรไปมันก็ตัดสายทิ้ง ฮู้บ่ข้อยเฮ็ดจั่งใด ข้อยบล็อกจ้ะ บล็อกออกจากเฟซบุ๊กข้อย บล็อกหมดซุทาง ข้อยบ่เอา เฮ็ดเหี้ยๆ กับข้อยแบบเนี้ย ข้อยบ่เอา ข้อยบล็อกหมดจ้ะ ข้อยพยายามสิซ่อยเหลือพี่น้องข้อย แต่พี่น้องข้อยน่ะมันเห็นแก่โต มันเห็นแก่เงิน มันเห็นแก่ครอบครัวมัน มันบ่ได้เห็นว่าเฮาเนี่ยสิเป็นจั่งใด มันโทรมาเว้าแต่เรื่องเงิน โทรมาเว้าแต่เรื่องเงิน กู้เงินผู้นั้นผู้นี้ ไอ้เฮาก็หวังอยากสิซ่อย ยอมจ่ายเขาร้อยละ 20 แต่ข้อยบอกร้อยละ 5 มันบ่จ่ายให้ข้อย มันว่าข้อยงก ข้อยเอาได้แม้กระทั่งกับพี่กับน้อง เบิ่งความเห็นแก่โตมัน มันฮู้บ่ว่าเวลามันยืมเงินข้อยไปแล้ว ข้อยบ่เคยสิได้เงินคืนจากมัน มันบ่ได้คิดตรงนั้นใด มันคิดแค่ว่า เนี่ยมันจะต้องมาจ่ายดอกให้ข้อยจั่งซั้นจั่งซี้ แม้กระทั่งข้อยก็เลยบอกว่า แม้กระทั่งมึงยืมเงินข้อยอะ มึงยืมเงินกูอะ มึงยังบ่เคยจ่ายเงินให้กูเลย มึงได้แต่บอกว่าให้หลาน แล้วเงินดอกกูก็บ่ได้ เงินทุนกูก็บ่ได้ แล้วแค่เนี่ยเหรอมึงมามีปัญหา แล้วแค่เนี่ยเหรอมึงมาน้อยใจ บอกมึงจะเป็นจั่งใดก็ซ่าง กูบ่สน โรสก็บล็อกทุกปัญหาค่ะ สำหรับพี่สาว โรสบล็อกค่ะ แล้วสำหรับอ้าย โรสบ่อันนี้ โรสบ่สนใจ สิคุยก็คุย บ่อยากคุยก็บ่อยากคุย บ่อยากคุยก็บ่เป็นหยัง โรสบ่ได้สนใจ แล้วสำหรับน้องสาวที่โรสมีอยู่ ณ ตอนนี้คือคนที่ห้า ที่โรสสามารถติดต่อหาเขา ถามเรื่องแม่ เขามีเวลา เขามีเงินในโทรศัพท์ เขาก็สิโทรไปหาแม่ แล้วเขาก็สิอัปเดตขึ้นเฟซให้ข้อยเห็น แล้วเขาสิบ่เว้าดุ แล้วเขาสิบ่เว้าเรื่องเงิน คือพี่ คือน้องคนน้อย คือแม่เจ้าของ คืออ้าย บ่ ถ้าเขาเดือดร้อนอีหลี เขาจั่งสิบอกว่าพี่หนูขอยืมเงินแหน่ อันเนี้ยน้องคนที่ห้า แต่น้องคนที่ห้าผู้เนี่ยสิบ่ยุ่งกับผู้ใด สิบ่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับผู้ใด เพราะเขารู้ว่าเรื่องมันเป็นจั่งใด ผู้ใดเว้าอิหยังให้ฟัง ผู้ใดนินทาอิหยัง เขาสิบ่เอาเรื่องของปัญหาทางบ้านอะมาเล่าให้ข้อยฟัง เขาเงียบ เขาสิบ่เฮ็ดให้ข้อยแบบคิดแล้วมีปัญหาแล้วแบบว่าต้องโทรไปถามทางบ้านว่าแม่นอีหลีบ่จั่งนั้นบ่ บ่ บ่เลย เขาสิเก็บปัญหาทั้งหมด เขาสิบ่เอาเรื่องปัญหาทางบ้านน่ะ ผู้ใดสิว่าข้อย ผู้ใดสินินทาข้อย เขาสิบ่เว้า บ่เอามาเล่าให้ข้อยฟัง แล้วบ่นินทาพี่น้อง บ่นินทาพี่น้อง คนนั้นเป็นจั่งใด คนนี้เป็นจั่งใด เขาสิบ่ค่อยเว้า นอกเสียจากว่า เขาสิอึดอัดใจอีหลี แล้วเขาก็สิระบาย เขาสิระบายให้ฟัง แล้วพอหลังระบาย เราจะบอกว่าปัญหาของพวกมึงเคลียร์กันเอาเอง หลังจากนั้นเขาสิบ่คุยกับข้อยเลย เขาสิบ่เอามาระบายให้ข้อยฟัง เพราะเขารู้ว่าข้อยตัดปัญหาแล้ว ข้อยบ่ยุ่ง บ่ยุ่งเรื่องของทางบ้านแล้ว เขาสิรู้แค่ว่า ถ้าข้อยคุยนำเขา ข้อยทักไปหาเขา นี่คือถามหาแม่ ว่ามึงติดต่อแม่แหน่บ่ มึงคุยกับแม่บ่ แม่เป็นจั่งใด มึงทักไปหาลาวแหน่บ่ นางก็สิบอกว่า บ่ โอ๊ย 4 เดือนแล้วมึงบ่คุยกับแม่เลยเหรอ มึงคือจั่งบ่ทักหาลาวแหน่ มึงคือจั่งบ่คุยนำลาวแหน่ บ่แม่นเบาหวานลาวขึ้นหลายแล้วบ่ นางก็ถึงได้โทรไปหาแม่ ก็ถึงได้แคปภาพ แล้วก็โพสต์ขึ้น Facebook ตอนที่นางโพสต์ตอนนั้น นางก็โพสต์แค่พี่สาว โพสต์แบบน้องสาว โพสต์แม่ โพสต์แบบพี่น้อง แต่นางบ่โทรมาหาข้อย นางบ่วิดีโอโทรมาหาข้อย แล้วนางบ่เอาข้อยไปขึ้นเฟซบุ๊กนาง อันนั้นข้อยก็บ่ได้เครียด อันนั้นข้อยก็บ่ได้งอน มันสิทธิ์ของนาง นางสิเฮ็ดจั่งใด ข้อยก็มองออกว่านางคิดจั่งใด ณ ตอนนี้ข้อยก็คือข้อยปลงได้กับทางบ้าน ข้อยตัดสินปัญหาได้กับทางบ้าน แล้วผู้ใดสิมาโพสต์ด่าข้อย สิมาโพสต์ว่าข้อยเกี่ยวกับทางบ้าน เจ้าบ่รู้จักข้อยดีนะคะ เจ้าบ่ได้รู้จักข้อยดีว่าข้อยเจอหยังมาแหน่เนาะ เอาล่ะจ้ะ คลิปเนี่ยมันก็ยาวแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮามาต่อกันภาคต่อไปนะจ๊ะ ภาค 4 ก่อนสิไปจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์นะคะ ที่มาให้กำลังใจโรสเสมอมานะคะ ไปแล้วเด้อจ้า